อยากให้เขาสนใจเราค่ะ เราอยากรู้ว่าถ้าเราเป็นอะไรอย่างเงี้ย เขาจะแบบสนใจเราไหม
เขาไม่ได้ให้เราร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกับที่เราให้เขา เหมือนเราคิดไปเองทุกอย่างว่าเขาชอบเรา
เวลามีความรักแล้ว เขาจัดการกับความผิดหวังในความรักที่เกิดขึ้นยังไงมากกว่าที่จะส่งผล
มันก็เลยเป็นสิ่งที่ผิดหวัง จนผมไม่สามารถมีทางออกได้ครับ ในตรงนั้นผมก็เลยแบบทำร้ายตัวเอง
มันคือการประชดค่ะ คือเราคิดว่าเรารักเขามากที่สุดแล้ว ตอนนั้นคือเขาจะออกไปหาเพื่อนค่ะ แล้วเราไม่ให้ไป เขาก็บอกว่าเขาจะไป หนูก็เลยกรีดแขนตัวเองเลย ต่อหน้าเขา
ถ้าจะพูดถึงความรักในวัยเรียนนะครับ ก็คือว่าหนึ่งก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายและอารมณ์นะครับทำให้สนใจเพศตรงข้ามมากขึ้น หรือมีความต้องการทางเพศมากขึ้น ลองคบเพื่อนต่างเพศ ลองคบเพื่อนเพศเดียวกัน หรือลองมีเพศสัมพันธ์นะครับ ต้องบอกว่าวัยนี้เนี่ยสมองยังพัฒนาได้ไม่เต็มที่นะครับในวัยรุ่น ซึ่งสมองส่วนที่สำคัญก็คือว่าสมองส่วนหน้าที่ทำหน้าที่ในการยับยั้งชั่งใจตัวเอง สาเหตุนะครับ เครียดเรื่องเรียน คาดหวังกับตัวเองเยอะ หรือคุณพ่อคุณแม่คาดหวังไว้เยอะนะครับ แล้วทำไม่ได้ตามนั้นนะครับ เลยทำให้เครียดหรือว่ากังวลได้ง่าย หรือเรื่องการคบกับเพื่อนใช่ไหมครับ ปัญหาการไม่เข้าใจกันนะครับ กับเพื่อนเนี่ยเป็นปัจจัยหลักอันหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้วัยรุ่นมีความเสี่ยงที่จะทำร้ายตัวเอง หรือว่าเดินมาปรึกษาหมอ ความผิดหวังในความรักนะครับ ไม่ได้สมหวังนะครับ แล้วจัดการไม่ได้ ก็เป็นสาเหตุหลักอีกอันหนึ่งนะครับ ที่นำให้วัยรุ่นมาปรึกษาหมอเรื่องการทำร้ายตัวเอง
ในช่วงมัธยมเลยครับ เป็นเหมือนแบบรักครั้งแรกเราทุ่มเทให้เราใส่ใจกับสิ่งนี้มากนะครับ อีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องการเรียนเราก็เหมือนแบบเราไม่ได้สนใจอะไรมาก เริ่มไม่มีความรับผิดชอบเกิดขึ้น จุดเปลี่ยนสำหรับเขาก็คือเหมือนเราคิดไปเองทุกอย่างว่าเขาชอบเรา แต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่ครับ เขาไม่ได้ให้อะไรเราเลย จนผมไม่สามารถมีทางออกได้ครับ
ก็คือหนูมีความรักครั้งแรกตอนอายุสิบห้า แฟนหนูเขาก็จะโตกว่า เขาก็จะติดเพื่อน อยากอยู่แต่กับเพื่อน หนูก็แบบอยากอยู่แต่กับแฟนนะคะ คือเราคิดว่าเรารักเขามากที่สุดแล้ว เขาแบบไม่ค่อยอยู่กับเราค่ะ เหมือนแบบมันก็ฟุ้งซ่าน คิดอะไรไม่ออกก็ทำร้ายตัวเอง กรีดแขนตัวเองเลย ต่อหน้าเขา มันไม่เจ็บนะคะ มันรู้สึกว่าแบบเราเจ็บใจมากกว่าที่เขาไม่เลือกเรา เขาเลือกที่จะไปหาเพื่อน
เราเครียดมากจริงๆ เราใช้คัตเตอร์กรีดได้โดยที่แบบไม่ลังเลเลยตรงนั้น ผมมองว่ามันไม่ใช่การเรียกร้องความสนใจนะ มันเป็นการแบบว่าเหมือนสัญญาณอย่างหนึ่งที่เราปลดปล่อยออกมามากกว่าครับ
หลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยการทำร้ายตัวเองคือว่าเรียกร้องความสนใจนะครับ มันเป็นอะไรที่มากกว่านั้น มันเป็นการสื่อสารว่าฉันทรมานมาก ฉันไม่ไหวแล้ว ช่วยฉันเถอะ ใส่ใจฉันหน่อย เพื่อเป็นการสื่อสารหรือเป็นการจัดการอารมณ์ของตัวเอง แม้มันจะช่วยจัดการอารมณ์นะครับ พูดง่ายๆคือแก้ปัญหาในระยะสั้นๆได้ คือทำปุ๊บสบายใจ แต่ว่าระยะยาวปัญหายังคงเหมือนเดิมนะครับ คือมันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาระยะยาว อีกอันนึงมันมีผลเสียอย่างอื่นตามมาอีก เช่นแผลใช่ไหมครับ เป็นแผลเป็นบางคนนะครับแผลอาจจะติดเชื้อก็ได้นะครับ หรือบางคนพลาดนะครับ มันอาจจะไปโดนเส้นเลือดใหญ่ เสียชีวิตจริงๆไปเลยก็ได้ แม้ว่าเจ้าตัวจะไม่ได้ตั้งใจจะให้ถึงตาย
พอย้อนกลับไปดูแล้วรู้สึกไม่น่าทำมันอายอะค่ะ เพราะว่าแบบทุกวันนี้ก็เป็นแผลเป็นติดตัวไปตลอด เวลาแบบมีคนถามว่าทำทำไม หนูก็แบบอายที่จะตอบว่า ทำเพราะอะไรอะ
จริงๆการมาปรึกษาจิตแพทย์หรือว่านักจิตวิทยานะครับสามารถแนะนำให้ได้ก็จะประเมินเรื่องทักษะการแก้ปัญหาว่าปกติมีวิธีการจัดการอารมณ์หรือแก้ปัญหาอย่างไรและอาจจะมีการตรวจร่างกายเพิ่มเติมเช่นอาจจะภาวะทางกายบางอย่างที่อาจจะกระทบกับอารมณ์นะครับและในบางทีหมออาจจะคุยกับญาตินะครับเพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมกรณีที่ข้อมูลไม่พอเช่นอาจจะคุยกับคุณพ่อคุณแม่ถ้าได้ข้อมูลพอสมควรแล้วหมอก็จะให้การวินิจฉัยโรคนะครับแล้วก็จะแนะนำว่า คิดถึงภาวะอะไรแล้วก็ จะดูแลยังไงนะครับ
ตั้งแต่ครั้งนั้นมาสุดท้ายแล้วเราก็ต้องมานั่งทำแผลเอง เจ็บเอง แถมแบบเขาไม่สนใจอีก แล้วเราต้องมานั่งกลัวแม่เห็นแผลแล้วอีก ไม่น่าทำอะค่ะ
มันกลับเป็นว่ามันทำให้เขาไม่ได้ไว้ใจเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเรากลายเป็นคนอีกประเภทหนึ่งไปเลยสิ่งที่ทำร้ายตัวเองไปมันไม่ได้เป็นผลดีเลย
การพูดคุยเพื่อช่วยให้วัยรุ่นเนี่ยเข้าใจถึงที่มาที่ไปของปัญหาว่าอะไรทำให้เขาทำร้ายตัวเองช่วยให้วัยรุ่นเนี่ยได้แนวทางในการจัดการกับอารมณ์และปัญหาที่ดีขึ้นโดยไม่ต้องเลือกใช้การทำร้ายตัวเองก็ยังมีเรื่องการใช้ยาแต่ว่าอันนี้ต้องแล้วแต่ภาวะนะครับเช่นมีภาวะซึมเศร้าร่วมด้วยอันนี้อาจจะเป็นต้องใช้ยารักษาโรคซึมเศร้าแนะนำนะครับผู้ปกครองนะครับหรือคนรอบตัวว่าจะต้องช่วยดูแลยังไงก่อนอื่นนะครับก็คงต้องสังเกตก่อนนะครับเช่นแผลเป็นรอยกรีดๆอย่างเงี้ยนะครับหรือปกปิดอวัยวะบางส่วนหรือว่าลูกอาจจะรู้สึกดูช่วงนี้เก็บตัวมากผิดปกติเราไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรคนเดียวหลังจากสังเกตแล้วนะครับแล้วก็เข้าใจแล้วขั้นต่อไปแนะนำว่าถามไถ่และรับฟังไม่ว่าเขาจะเล่าอะไรให้ฟังไม่ว่าจะดูเข้าท่าไม่เข้าท่าในสายตาเราให้ฟังเยอะๆเลยนะครับให้กำลังใจว่าเขาจะต้องผ่านไปได้นะครับหรือมีอะไรเราพร้อมจะช่วยอีกอย่างหนึ่งก็อาจจะให้เวลามีเวลาที่ทำกิจกรรมร่วมกันคุยกันบ้างแล้วถ้าสมมุตินะครับช่วยตามนี้แล้วแล้วดูว่ายังไม่ดีขึ้นนะครับเช่นยังดูทำร้ายตัวเองบ่อยอยู่ดูอารมณ์ตกลงเก็บตัวมากขึ้นก็ลองชวนมาปรึกษาจิตแพทย์ดูนะครับเพื่อมาประเมินว่ามีภาวะอะไรที่ทำให้ลูกทำร้ายตัวเองเพื่อจะได้ช่วยเหลือต่อไปให้ตรงจุดครับ